ครั้งนี้ใบหน้าของเธออาบไปด้วยเลือด คอหักเอียงไปข้างหนึ่ง ผมตกใจร้องเสียงหลง ป้องก็ร้องเช่นเดียวกัน ผมได้รับคำชวนให้นั่งรถไปกับเพื่อนสนิท ป้องโทรมาชวน และเล่าให้ฟังว่า จะต้องไปกำกับงานลูกน้อง เพราะปล่อยให้ทำเองแล้วไม่ดีเท่าไหร่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันก็เพิ่งไปมา แต่กลับต้องไปอีกครั้ง ดูท่างานจะมีปัญหาจริงๆ วันนี้ถึงต้องไปอีก ผมก็รู้สึกงงที่มันมาชวน เพราะว่าครั้งที่แล้วมันก็ไปคนเดียวได้ แล้วเราก็ทำงานกันคนละที่ มันบอกว่าครั้งนี้เดินทางตอนกลางคืน ไม่อยากขับรถไปคนเดียว หรือถ้าผมอยากคิดค่าเสียเวลา มันก็ยินดี เพื่อนพูดมาสักขนาดนี้ ถ้าผมไม่ไป ก็คงจะเป็นเพื่อนที่แล้งน้ำใจมาก ผมจึงตอบตกลง เพราะยังไงวันรุ่งขึ้น มันก็เป็นวันเสาร์ ผมไม่ต้องไปทำงานอยู่แล้ว สถานที่ที่มันไป บริษัทก็ออกค่ากิน ค่าอยู่ให้อย่างดี เห็นว่าโรงแรมสวย นอนสบายด้วย ไม่ไกลจากโรงแรม ก็มีที่เที่ยวอีกต่างหาก ตอนเพื่อนไปคุมงาน ผมไปเที่ยวก็ได้ งานนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เมื่อตกลงกันได้ เพื่อนก็ขับรถมารับผมที่คอนโด เราออกเดินทางกัน และขับรถกันมาเรื่อยๆ อย่างไม่เร่งรีบ ตอนแรกไม่มีอะไรผิดปกติ ยกเว้นเพื่อนของผมที่ดูเครียดเป็นอย่างมาก ยิ่งขับไปไกลเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดูเครียดเท่านั้น ผมคิดเอาเองว่ามันคงเครียดเรื่องงาน แต่มันดูกระสับกระส่ายเกินเหตุ จนผมอดถามออกมาไม่ได้ ป้องตอบว่าไม่ชอบขับรถตอนกลางคืน ผมจึงอาสาจะขับให้ แต่เพื่อนก็ดูเกรงใจ บอกว่าเอาไว้มันง่วงนอนเมื่อไหร่ ผมค่อยเปลี่ยนมาช่วยขับก็ได้ การเดินทางไม่น่ากินเวลาเกินหกชั่วโมง ตอนนั้นเรามาได้ครึ่งทางแล้ว ถนนหนทางค่อนข้างมืด มีไฟรายทางอยู่ แต่แสงสีส้มมัวๆ ไม่ได้ทำให้มองทางชัดเจนสักเท่าไหร่ ผมมองอะไรไปเรื่อยเปื่อย ช่วยป้องดูทางด้วย ก่อนจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมทาง ที่น่าแปลกก็คือ เธอยืนหันหน้าเข้าหาเสาไฟฟ้า ไม่ได้มองเรา ไม่ได้โบกรถด้วยซ้ำ และนอกจากเสาไฟ ก็มีแค่ป่าหญ้ารกๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเธอไปยืนอยู่ตรงนั้น ผมจึงเรียกให้ป้องดู มันก็หันไปมองแวบหนึ่ง แล้วรีบหันหน้าหนี แถมยังเหยียบคันเร่งเข้าไปอีก รถแล่นผ่านเธอมาด้วยความรวดเร็ว ทำให้ผมมองไม่ถนัดว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร แต่เห็นชุดเสื้อสีแดง กางเกงสีเข้ม แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสีอะไร ผมกำลังจะชวนป้องคุยเรื่องผู้หญิงคนนั้น ป้องยอมรับว่าเห็น แต่ไม่อยากพูดถึงอีก มันบอกว่ากลางค่ำกลางคืน เห็นอะไรไม่ควรทัก ไม่ควรพูด เพราะเราไม่รู้เลยว่า นั่นคนหรือว่าผีกันแน่ ถ้าเกิดเป็นผีแล้วมันมาตามติดเรา เพราะว่าเราไปพูดถึง เราจะเดือดร้อน ผมเองไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่ คิดแค่ว่าถ้าเธอเป็นคนจริงๆ และต้องการความช่วยเหลือ แต่กลับโดนรถขับหนีแบบนี้ มันก็น่าเศร้าอยู่เหมือนกัน เราขับรถไปได้สักประมาณสามกิโลเมตร เพื่อเจอรถขับสวนทางมา หลังจากไปรถคันเดียวบนท้องถนนมาตั้งนาน แสงไฟหน้ารถทำให้รู้ว่า รถที่ขับมานั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ และน่าจะขับมาเร็วมาก ถึงได้เคลื่อนเข้ามาใกล้เราในระยะเวลาไม่กี่วินาที รถคันนั้นพุ่งตรงมาแบบแปลกๆ เมื่อถึงระยะกระชั้นชิด อยู่ดีๆก็หักรถพุ่งเข้าชนรถของเราอย่างเต็มแรง พวกเราร้องเสียงหลง ป้องเหยียบเบรกตัวโก่ง แต่ก็ไม่สามารถต้านแรงประทะได้ มอเตอร์ไซค์ชนรถเราดังโครม มีเสียงกระเด็นดังตุบ แรงกระแทกทำให้ร่างของผมกระแทกกับประตูอย่างเต็มแรง โชคดีที่คาดเข็มขัดนิรภัยไว้ เมื่อรถจอดสนิทแล้ว พวกเราตั้งสติ และมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว กลัวว่าอีกฝ่ายจะบาดเจ็บร้ายแรง แล้วอาจจะมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล ป้องบอกว่ามันมีกล้องหน้ารถ ถึงยังไงตำรวจก็ต้องเห็นว่าเราขับทางตรง ขับมาดีๆ ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย ตอนนี้เรามุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์กันจะดีกว่า เราเปิดประตูลงไป แรงกระแทกมาจากฝั่งของป้อง แต่เราไม่พบอะไรเลย ประตูรถมีรอยบุบจริง แต่ไม่มีร่างของคน หรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์คันนั้นในบริเวณใกล้เคียง ป้องหยิบไฟฉายจากในรถ เราเดินไกลออกไปอีกหน่อย เผื่อรถจะกระเด็นไปไกล เราเจอแค่รอยเลือดสีน้ำตาลเข้ม ผมไม่แน่ใจว่าใช่เลือดไหม เพราะสีมันเข้มมาก เหมือนเปื้อนมานานแล้ว อาจจะเป็นเลือดจากอุบัติเหตุอื่น ผมเดินตามรอยเลือดไป กระทั่งป้องเตือนว่าเรามาไกลเกินไป จอดรถทิ้งไว้แบบนั้นไม่ปลอดภัย พวกเราจึงเดินกลับมาด้วยความงงงวย มันจะเป็นไปได้ยังไง ที่ไม่มีร่องรอยอะไรของรถคันนั้นเลย ทั้งที่รถของป้องมีรอยบุบอยู่แท้ๆ เมื่อกลับมาถึงรถแล้ว ผมบอกให้เพื่อนเปิดกล้องดู แต่มันคิดว่าไปเปิดดูตอนถึงโรงแรมจะดีกว่า ไม่อยากจอดรถตรงนี้นานๆ เกิดคนชนตั้งใจชนเพื่อชิงทรัพย์ พวกเราจะแย่เอา ผมไม่สบายใจเท่าไหร่ แต่อีกใจก็กลัวจะโดนปล้นเหมือนที่ป้องบอก จึงยอมให้เพื่อนออกรถได้เลย ช่วงที่รถแล่นออกมาช้าๆ ผมอดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองเพื่อความแน่ใจ ก็เห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีแดง กางเกงสีเข้ม คล้ายกับที่ผมเห็นก่อนหน้านั้น ยืนอยู่ไกลๆ ผมจึงบอกให้ป้องมองกระจกหลัง ป้องเหลือบมอง ท่าทางตกใจ แต่ไม่พูดอะไรออกมาสักคำเดียว นอกเหนือจากความตกใจ คือความกลัวที่ปรากฏขึ้น ป้องยังคงขับรถมาเรื่อยๆ แต่ขับเร็วกว่าเดิม เหมือนต้องการจะหนีสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง แต่ยิ่งขับมาไกลเท่าไหร่ ผมยิ่งรู้สึกว่าเราผ่านเส้นทางนี้มาแล้ว ผมจึงบอกให้ป้องรู้ ซึ่งตอนแรกป้องไม่ได้เอะใจ แต่พอผมชี้ให้ดูป้ายข้างทาง และเปิด จี พี เอส ไปในเวลาเดียวกัน ตอนนี้มันกลับขึ้นตำแหน่งเดิม ทั้งที่เราสองคนเพิ่งดูเส้นทางนี้ไปเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน ว่าเราขับผ่านมาแล้ว ป้องพยายามคิดในแง่ดีว่าถนนอาจจะเหมือนกันมาก และมันก็เป็นตอนกลางคืน เราอาจจะจำผิด หรือไม่อย่างนั้น จี พี เอส ก็ขึ้นเส้นทางผิด ปกติแล้วมันก็พาคนหลงอยู่เรื่อยๆ หรืออีกทางหนึ่ง คือมันพาเรามาทางลัด ซึ่งอาจมีบางช่วงทับซ้อนเส้นทางหลัก แต่ฟังยังไงก็ไม่เหมือนคำอธิบาย แต่เหมือนคำปลอบใจเพื่อคลายกังวลมากกว่า ถึงยังไงผมก็มั่นใจว่าเราผ่านเส้นทางนี้มาแล้ว ระหว่างนั่งเครียดกันอยู่ ก็มีแสงไฟหน้ารถจากอีกเลนสวนมา มองแล้วเป็นรถมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม ป้องชะลอความเร็วรถ แต่มอเตอร์ไซค์คันนั้นกลับพุ่งเข้ามาโดยไม่มีท่าทางว่าจะผ่อนความเร็ว เหตุการณ์คล้ายกับที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา เมื่อเข้ามาในระยะกระชั้นชิด ป้องเตรียมเหยียบเบรกทันที แต่มอเตอร์ไซค์คันนั้นก็แค่ขับผ่านไป พวกเราจึงถอนหายใจออกมาพร้อมกัน จี พี เอส กำหนดเส้นทางใหม่ คราวนี้เป็นเส้นทางที่เราเลือกเอาไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้ว ผมชวนป้องแวะปั๊ม ซึ่งจะอยู่อีกไม่เกินสองกิโลเมตร ผ่านไปสักพักหนึ่ง จี พี เอส ก็ขึ้นว่าเราเลยปั๊มมาแล้ว ผมกำลังก้มหน้าก้มตาเช็คว่าแอปมันเสียหรือเปล่า แต่ป้องก็เบรกรถกระทันหัน จนหัวผมแทบทิ่ม ในตอนนั้นผมกำลังจะอ้าปากด่า แต่พอมองเลยออกไปจากจุดจอดรถเล็กน้อย ก็เข้าใจว่าเพื่อนเบรกทำไม มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งล้มอยู่ข้างทาง สภาพยับเยิน และก็มีผู้หญิงใส่เสื้อสีแดง ยืนหันหน้าเข้าหาเสาไฟ ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บ ไม่ได้มองมาทางเรา และไม่ขอความช่วยเหลือใดๆ มองเผินๆเธอเหมือนคนที่เดินผ่านมาเฉยๆ แล้วไปยืนอยู่ตรงนั้น ผมกำลังจะเปิดประตูรถลงไป แต่ป้องห้ามเอาไว้ แล้วรีบออกรถในทันที ผมโวยวายบอกให้ป้องจอด เราต้องลงไปช่วย แต่ทำยังไงมันก็ไม่ลงไป เราทะเลาะมีปากเสียงกัน สุดท้ายป้องไม่ยอมตอบผม ว่าทำไมถึงได้แรงน้ำใจนัก และมันไม่สงสัยเลยเหรอว่า ทำไมเราเห็นผู้หญิงคนเดิมซ้ำมาสามรอบแล้ว แต่มันเลือกที่จะเงียบ และผมก็บังคับให้มันพูดไม่ได้ ผมจึงโทรหาตำรวจแทน เจ้าหน้าที่บอกว่าจะไปตรวจสอบให้ ผมจึงขอให้เขาติดต่อกลับหากได้ความคืบหน้า ป้องโกรธและไม่เห็นด้วย แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะผมด่ามันเอาไว้ว่า แรงน้ำใจผิดมนุษย์มนา เรามาถึงโรงแรมด้วยความเหนื่อยอ่อน ด้วยความที่บริษัทเป็นคนจองให้ จึงจองได้ห้องเดียว แต่ก็เป็นห้องใหญ่ มีสองเตียงและเป็นสัดส่วน พอเข้าห้องมาได้ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนอน ซึ่งตอนนั้นผมนอนไม่หลับเลย เอาแต่สงสัยเรื่องผู้หญิงเสื้อแดง ที่โผล่มาเป็นช่วงๆ บางทีเธออาจจะเป็นคนสติไม่ดี หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง เจ้าหน้าที่โทรมาบอกผมว่า ผมไม่ควรแจ้งความเท็จ เพราะถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง เพราะตรงจุดที่ผมแจ้งไป ไม่ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ผมวางสายด้วยความงุนงง ขนลุกขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล กับเรื่องราวที่ได้เจอ ในระยะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ป้องมองผม แต่ไม่พูดอะไร แต่คงคิดอยู่เหมือนกันว่า ทำไมผมถึงไม่เชื่อมัน เพราะว่าในที่สุดแล้ว ตำรวจก็ไม่เจออะไรอยู่ดี ตลอดสองวันที่อยู่ที่นั่น ผมได้เที่ยวสมใจ ส่วนป้องก็เคลียร์ปัญหาในเรื่องงานกับลูกน้องเรียบร้อย เรื่องที่เรามีปากเสียงกันวันนั้น เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เหมือนเราลืมเรื่องผู้หญิงคนนั้นไปหมดแล้ว จนกระทั่งเราต้องขับรถกลับบนถนนเส้นเดิม ความทรงจำพวกนั้นก็หวนกลับมา เราออกเดินทางช่วงเย็นเพื่อจะไปให้ทันทำงานตอนเช้า แต่ครั้งนี้ป้องขอให้ผมขับให้ ซึ่งผมก็ยินดีอยู่แล้ว ถนนหนทางเป็นแบบเดิมทุกอย่าง ไม่ค่อยสว่าง นานๆทีจะมีรถสวนมา ผมมั่นใจว่าตัวเองมีสติเต็มร้อย กินอิ่มนอนหลับ แต่กลับรู้สึกได้ว่า พวงมาลัยรถมันหมุนได้เอง แม้แต่ตอนที่ผมประคองรถไปนิ่งๆ รถกลับแฉลบซ้ายหลายครั้ง จนป้องเองก็รู้สึกได้ และก็ออกปากเตือน ผมจึงตอบไปตามความจริง แม้ว่ามันจะฟังดูเหลวไหล แถมยังกล้ายกมือออกจากพวงมาลัยเพื่อพิสูจน์ด้วย รถยังไปต่อได้แบบเส้นตรง คราวนี้ผมพยายามบังคับให้มันเบี่ยงออกขวา แต่รถกลับไม่ไปตามนั้น เหตุการณ์แสนแปลกประหลาดนี้ ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับตัวเองกำลังอยู่ในหนัง ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ผมกับป้องอาจจะต้องตายจริงๆ เมื่อถึงทางแยกที่ต้องเลี้ยวขวา ผมเปิดไฟเลี้ยว แต่หมุนพวงมาลัยไม่ได้ มันตีกลับไปทางซ้ายสุดตัว รถหมุนคว้างกลางถนน ก่อนจะพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าเสียงดังโครม โชคดีที่โดนไม่แรงนัก เราสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร นอกจากแผลถลอก แต่การที่พวงมาลัยเหมือนโดนผีสิง และทำให้เราชนเสาไฟ เป็นอะไรที่น่ากลัว จนพวกเราขาสั่นไม่กล้าไปต่อ ป้องดูเหมือนจะเป็นลม ผมถอยรถออกห่างจากเสา จังหวะหันมองกระจกหลัง ก็เห็นหญิงสาวเสื้อสีแดง กางเกงสีเข้ม กำลังยืนมองอยู่ ครั้งนี้ใบหน้าของเธออาบไปด้วยเลือด คอหักเอียงไปข้างหนึ่ง ผมตกใจร้องเสียงหลง ป้องก็ร้องเช่นเดียวกัน แต่มันบอกให้ผมรีบเหยียบให้มิด ไม่ต้องถอยแล้ว ขับพุ่งไปอย่างเดียวเลย ผมเหยียบคันเร่ง รถกระตุกอยู่สองสามครั้ง ผู้หญิงคนนั้นเปลี่ยนมายืนขวางหน้ารถ ภายในเวลาเสี้ยววินาที ในตอนนั้นผมกระจ่างแล้วว่า เธอเป็นผีแน่นอน ที่ผมเห็นเธอซ้ำหลายครั้ง และเห็นตรงเสาไฟฟ้า เพราะว่าเธอคือวิญญาณตายโหงนั่นเอง ป้องบอกให้ผมขับชนไปเลย ยังไงผีมันก็ตายซ้ำสองไม่ได้ ผมเองก็คิดอะไรไม่ออก จึงเร่งเครื่องเต็มแรง แต่ว่ารถไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว แถมผียังเดินเข้ามาหาเราช้าๆ ในเมื่อรถกลายเป็นกับดัก ผมจึงบอกให้ป้องลงจากรถ แล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือจะดีกว่า ผมเปิดประตูรถลงมา แต่ว่าเธอก็ไม่ได้สนใจผมเลยแม้แต่น้อย ผมหันไปเรียกป้อง แต่มันเปิดประตูไม่ได้ พอจะข้ามมาลงฝั่งผม ประตูรถก็ปิดเองเสียงดังปัง ผีผู้หญิงขยับเข้าไปหามันเรื่อยๆ ส่วนมันก็สติแตก ทุบกระจก ทุบประตูโวยวาย ผมเสี่ยงไปช่วยดึงประตูทุกด้าน แต่ก็ไม่มีฝั่งไหนเปิดออกสักด้านเลย ตอนนั้นผีสาวแสยะยิ้ม ยื่นมือทะลุกระจก เหมือนอยากจะหักคอป้อง ดีที่มันขยับหลบได้ทัน ส่วนผมได้แต่สวดมนต์ผิดๆถูกๆ ก่อนจะต้องตาเหลือกกับสิ่งที่ป้อมละล่ำละลักพูดออกมา มันพนมมือท่วมหัว บอกว่าขอโทษ ที่คืนนั้นขับรถชนแล้วหนีมา มันสำนึกผิดแล้ว และจะยอมไปมอบตัว แต่ขอให้ปล่อยมันไป ร่างอาบเลือดของเธอหายวับไป ราวกับไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน ป้องร้องไห้โฮ ผมเปิดประตูรถกลับเข้าไปนั่ง ปล่อยให้เพื่อนตั้งสติสักพักหนึ่ง ถึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ป้องเล่าด้วยเสียงสั่นเครือว่า ครั้งก่อนที่มาตรวจงาน มันขับรถชนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง จนรถคันนั้นพุ่งชนเสาไฟฟ้าอีกทอด มันตกใจมาก รีบลงไปดู ก็เห็นคนขับเป็นผู้หญิง แต่งตัวเหมือนผีที่เราเห็น ตอนนั้นสภาพของเธอแย่มาก ป้องเอามืออังลมหายใจ ก็ไม่พบว่าหายใจแล้ว มันกลัวความผิด เลยขับรถหนีมา ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นรอง มีรถสัญจรไม่มากนัก ไม่มีกล้องวงจรปิด และผู้ตายก็เป็นชาวบ้านธรรมดา ไม่มีครอบครัว จึงไม่มีใครติดตามเรื่องคดี ตำรวจคงสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุเฉยๆ เรื่องจึงได้เงียบไป และป้องก็เกือบลอยตัว แต่เมื่อบริษัทขอให้ป้องเดินทางมาดูงานที่เดิม มันต้องขับผ่านถนนเส้นเดิม ก็เลยเกิดกลัวขึ้นมา จึงชวนผมนั่งมาด้วย ผมเลยได้ร่วมชะตากรรมกับมันแบบงงๆ การตายที่ไม่เป็นธรรม ทำให้เธอต้องออกมาเรียกร้องความถูกต้องด้วยตัวเอง ส่วนเพื่อนของผมก็สารภาพทั้งหมดกับตำรวจ แล้วก็รับผิดตามโทษทัณฑ์กันไป